สวัสดีค่ะกลับมาพบโรงการดูดวงเย้ อย่างแรกนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ว้าว ปีนี้ก็ปีมะโรงนะคะงูใหญ่นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเปิดวาร์ปดวงประจำเดือนมกราคม 2567 นะคะ ขอให้ผู้ศรัทธานะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งหรือว่าปุ่มตรงนี้นะคะ ถูกใจเม้นบันทึกคลิปกดแชร์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้มาดูนะคะ แล้วก็ให้ไพ่ได้เล่าเรื่องนะคะ เน้นย้ำให้ไพ่ได้เล่าเรื่องนะคะ รวมถึงนะคะใครเห็นในช่องทางใดๆก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านดำบ้านแดงหรือว่าแอปฟ้าก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ ขึ้นหน้าเพจช็อปตรงนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ วันศุกร์ค่ะ ว้าว จะได้รู้แล้วว่าศุกร์มกราเป็นไง ขอให้ผู้ศรัทธาที่เกิดวันศุกร์นะคะ เพ่งจิตมาที่ไพ่ในมืออาจารย์นะคะ จากนั้นเหมือนเดิมท่องนะโมตัสสะ3จบนะคะ เราจะใช้ไพ่ทั้งหมด5ใบนะคะ เป็นตัวเล่าเรื่องนะคะ ว่าเดือนมกรา2567 ดวงคุณจะเป็นเยี่ยงไรนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีสติมีสมาธิแล้วก็ได้รับแต่สิ่งดีๆนะคะ สู้ๆกันนะคะ มา ผู้ศรัทธาที่เกิดวันศุกร์ผู้ศรัทธาที่เกิดวันศุกร์เดือนมกราเดือนมกราได้แก่โป๊ะโอ้ฤาษีอยู่ซื่อๆอยู่นิ่งๆแล้วนะคะ โอ้แปดถ้วยโอ้ไมโอ้ไม กงล้อโชคชะตา8เหรียญสุดท้ายเป๊ะโอ้8ดาบ จากไพ่ทั้งหมดทั้งมวลจากไพ่ทั้งหมดทั้งมวลคะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คุณเอาไปคุณเอาไป5คะแนนจ้า บอกก่อนว่าไม่ใช่ว่าวันศุกร์ไม่ดีนะ แต่วันศุกร์จะต้องพยายามรักษาศีลห้าค่ะ ใครที่เกิดวันศุกร์นะคะ พิมพ์ใต้คอมเมนต์ว่ารักษาศีลห้ารักษาศีลห้าเพราะการรักษาศีลสมาธิจะเป็นแนวทางคุ้มครองตัวคุณเองนะคะ แต่ถ้าคุณอาจจะขออนุญาตนะคะ อาจจะอยู่ศาสนาอื่นแล้วอาจจะได้เห็นคลิปก็พยายามนะคะ คิดดีทำดีปฏิบัติดีจะทำอะไรอย่าลืมคำว่าชั่งใจเยอะๆนิดนึง ทำไมอาจารย์ถึงเน้นประโยคนี้ เนื่องจากคนเกิดวันศุกร์คุณได้ไพ่ฤาษีคือไพ่อยู่นิ่งๆ ไม่ไหวติงกับสิ่งเร้า ไม่ไหวติงกับสิ่งเร้าคืออะไร คือการที่มีคนมาอาจจะมายั่วๆนิดๆมาตอกๆนิดๆหรือว่ามาทำให้ท่านรู้สึกว่าอยากจะรักอะไรประมาณนี้ แต่ดูดีๆก่อนนะคะว่าคำพูดอาจจะร้อยแปดพันเก้าแต่ถึงเวลาอาจจะเป็นตาติ้งหน่งเช่น พี่ไม่ได้มีใครหรอกน้อง มากินข้าวกับพี่มาดูแมวในห้องพี่มา พอคุณเผลอผันหรือไม่มีสติปุ๊บคุณจะได้ไพ่8ถ้วย ไพ่แปดถ้วยคือไพ่เห็นกงจักเป็นดอกบัวเห็นผิดเป็นชอบนะคะ หรือบางทีอาจจะเผลอผันไปนะคะ และที่สำคัญมกราอย่างที่บอกว่าคนอาจจะใช้เงินเยอะ คนเกิดวันศุกร์อาจจะเป็นกรณีอีกกรณีหนึ่งคือเล่นการพนันค่ะ ห้ามนะจ๊ะ ห้ามนะจ๊ะ เห็นไหมเข้าไปอยู่ในการเรื่องผิดศีลและไปยุ่งเกี่ยวกับ อบายมุขความมึนเมานะคะ ตรงนี้จะต้องระวังให้มากๆ ดูอย่างมีสติเสพอย่างมีสติรวมถึงใครที่กำลังนะคะ ใครที่กำลังเนี่ยเที่ยวไร้เที่ยวคือหรือกำลังปลูกต้นรักดูดีๆนะคะ เดี๋ยวจะไปลงรักคนมีเจ้าของนะคะ อย่างที่บอกว่าทำไมถึงให้แค่5คะแนน เพราะว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูดพอถึงเวลาปุ๊บคุณเผลอตัวเผลอจิตเผลอใจไปกระทำปุ๊บคุณจะได้ไพ่8ดาบไพ่8ดาบคือไพ่ของการเครียดกังวลคิดมาก กดดันพันนาการปวดหัว เอะอะก็รู้สึกว่าทำไมนอเราไม่มีสมาธิวะทำไมเราไม่มีสติกลายเป็นพลาดพลั้งทุกอย่างเลย และอย่าไม่มีสติในการเดิมพันอะไรหลายๆอย่างนะ อันนี้เตือนก่อนนะ ไม่ใช่เห็นปุ๊บเอ้ยมั่นใจฟัดเต็มร้อยพี่หน้าเงือบกลับมานะหน้าเงือบกลับมาเดี๋ยวจะกลายเป็นหมูตกกระป๋องนะจ๊ะ แต่ถ้าคนเกิดวันศุกร์มีสติมากๆทำงานด้วยแบบแผน roadmap เพิ่นเขาเรียกว่ามี pattern A B C D ถือว่าดี เพราะว่าคุณมาติดไพ่8เหรียญไพ่8เหรียญคือไพ่แห่งการทำงานในสิ่งที่ สำคัญในสิ่งที่ชำนาญการและหน้าที่การงานคุณจะเปิดมากๆ พูดตรงๆอยู่กับงานดีที่สุดนะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ เพราะว่าถ้างานคุณเปิดปุ๊บแล้วคุณปุบปับรับโชคคุณจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสและเงินคุณจะกลับมาเป็นล้านล้านเหมือนเดิมนะคะสำหรับสาวกที่เกิดวันศุกร์อย่างที่บอกว่าเกิดวันศุกร์ไม่ได้มีอะไรยากเลย แค่อยู่กับที่อยู่กับทางอยู่กับตัวเองดีที่สุด และที่สำคัญเห็นไหมไพ่คุณไม่ใช่ไพ่เลวร้าย แต่ต้องอยู่ในสิ่งสมาธิศีลอยู่ในศีลในลักษณะของการรักษาศีล5ศีล8 signature ง่ายเหมือนกัน รักษาศีลเหมือนเดิม ไม่ได้ต้องการพูดอะไร แค่จะบอกว่ารักษาศีลนะคะ และจะทำอะไรนับ1ถึง20นับ1ถึง20ชั่งใจก่อน ก่อนจะไปนะคะ ก็ขอให้ผู้ศรัทธาที่เกิดวันศุกร์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือว่าบันทึกคลิปพิมพ์คำว่ามีสติ หรือว่าพิมพ์รักษาศีลมาให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตไปกันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย